สวัสดีครับผม อ่ะไม่ถ่ายไง ไม่ถ่ายเหรอ
ถ่ายก่อน
อ๋อ
แต่พี่ถ่ายตอนแค่แกะกล่องพอแล้วเอาเครื่องไปแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็ จะมาแกะกล่องของเครื่องบูเบิร์ดให้ดูนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นของอช่องสายทำมาหากินนะครับ ก็พี่เขาก็ไปจัดมาใหม่เลยนะครับผมในราคา สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ เนี่ยยังยังไม่มีแกะเลยนะครับเนี่ยซินกล่องอะไรเนี่ย เห็นเขาว่าเขายัด ไอ้พวก ข้างในมาให้เลยนะครับผมก็ ก็อยากลองดูบ้างครับเห็นเขาว่าแรงมาจากโรงงานเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอ มายกลงนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ยนะครับผม รถก็ยัง ไม่ได้ดับเครื่องเลยนะครับเพราะว่าเครื่องร้อนจัดนะครับผม รู้สึกว่าคอม คอมแอร์รถผมเนี่ยจะไปแล้วนะ ตอนนี้มันไม่ดังนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สาเหตุว่ามันเป็นอะไรเดี๋ยวผมถามหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยว เวลา เครื่องมันร้อนนะครับผมแล้วก็ ขับไปเนี่ย แล้วก็ จอดไว้อย่างสมมติจอดกินข้าวปุ๊บเนี่ยถ้าเราสตาร์ทปุ๊บ คอมแอร์ครับเพื่อนๆมันจะดังเนี่ย ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ผมปิดแอร์นะมันเลยไม่ดังนะ แล้วเวลาบางทีผมเปิดมันก็ไม่ดังนะครับ เนี่ย เพื่อนๆ เคยเป็นบ้างหรือเปล่าหรือจะแก้ไขยังไงก็ช่วย แนะนำให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องของรถกระบะเท่าไหร่นะครับผม
มาครับ
เจ้าของช่อง ฝากติดตามพี่เขาให้ด้วยนะครับ
แต่ชมการใช้งานได้ที่ช่องสายมากินนะครับ
เนี่ย ถ้าอยากดูแบบเต็มอิ่มนะครับ ก็ลองติดตามพี่เขาได้เลยนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวนั้นผมก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายนะเพราะว่าอยู่ไกลนะครับผม จะเปิดเลยไงไม่ยกลงมาข้างล่างเหรอ ฮะ
เปิดสิ
เปิดข้างบนเลยเหรอ
เปิดข้างบนเดี๋ยวเรายกข้างล่าง
เปิดข้างบนยังไง
ก็เปิดข้างบนแหละ
อ๋อแล้วก็ยกลง อ่าเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนะครับในราคา สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เป็นของไทยนะผมไม่ใช่ของพี่จีนนะครับผม มาดูว่า ส่วนตัวผมนั้นก็เคยเจอตามเพจนะตาม Facebook นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เคย ลองสตาร์ทฟังเสียงแบบจะๆสักทีนะครับผม
ต้องอีกสักแป๊บนะครับ
อืม
แพ็คมาแน่นมาก
ยังไงเนี่ยเอาฟันกัดเลยพี่
ว้าย ห้าสี่แล้วครับผมถอนไป
<laughs> ถอนไปห้าสี่แล้วนะครับ
ถอนไปห้าสี่แล้วนะ
ผมเห็นบางคนเนี่ยเขาก็ฉีกกล่องแล้วนะพี่ไม่ฉีกกล่องนะ
เสียดายกล่องฮะ
อ๋อ
อยากเก็บไปที่ระลึก
<laughs> โอ้
แต่ใจจริงๆไม่
โอ้กล่อง กล่องเหมือนจะ เหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าดูวัสดุกล่องทำมาดีนะผม
อ่ามาดูครับดูข้างบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เปิดเปิดแล้วครับผม
อ่าเปิดมาแล้วนะครับผมเนี่ยลองดูว่าจะ
แต่จริงๆแล้วผมไปไปซื้อเสื้อมาแล้วครับเขาเลยแถมเครื่อง
อ๋อไปซื้อเสื้อ <laughs> ซื้อเสื้อแถมเครื่อง
เขาแถมเครื่องฮะ
อ๋อได้ ปลายท่อนะครับ ได้ปลายท่อด้วยนะแถมนะครับผม
นี่เป็นอุปกรณ์
เทเทเทอยากรู้
นี่เป็นน็อต น่าจะเป็นน็อตวินนะ
มูเล่
น็อตมูเล่ฮะ
แล้วก็ไอไอทองยก
อ่าใช่ก็สักไล
อืม สักุไลนะครับกุญแจ
แล้วก็ กุญแจ
เบอร์สิบ
สิบเก้ากับแล้วก็เบอร์สิบสิบสอง
สิบสองสิบสี่นะครับผม
แล้วก็ บล็อก
สิบเจ็ดสิบเก้าแล้วก็บล็อก
หนึ่งตัว
หัวเทียนไม่ใช่
เป็นบล็อกอะไรไม่รู้
ไม่ใช่นะครับผม นี่นะ น็อตมูเล่โอเคนะอันนี้ เดี๋ยวจะทำการเปิด
ดูช่องนี้แล้วต้องไปดูช่องผมด้วยนะครับ
อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆไปดูหน่อยนะฮะ คนติดตามไม่ค่อยจะมีเหลือเกินนะ
<laughs> นะบ่นอีก <laughs> เปิดมาแล้วแวบ อ๋อ อืม
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อ๋อนี่เป็นกระดาษกาวแปะไว้นะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ฝาหม้อน้ำแบบ แรงดันโบอะไรเขาที่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว
ถ้าเปิด
ที่เขาอธิบายให้ผมฟังใช่
เนี่ย
มันจะดันน้ำทิ้ง ที่อธิบายให้ฟังว่ามันจะดันแบบเราเปิดแล้วมันจะไม่ฟูดใส่
อืม อ๋อ อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ญี่ปุ่นเนาะเนี่ย
ญี่ปุ่น
ใช่ไหม
ใช่
ญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ภาษาจีนนะครับเพื่อน
แต่ญี่ปุ่นไม่เห็นอาจจะงงนิดหน่อยนะ
ๆนี่นะครับ
เดี๋ยวผมจะฉีก
ฮะอย่าอย่าไปโอ้จะฉีกเลยเหรอ
ฉีกเลย
อืม นี่นะครับผมเดี๋ยวรอนะแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับ
ไป
ฉีกไปเลยนะครับ ใจร้อนนะครับ
ใจร้อนครับอยากเห็น
<laughs> อยากฟังเสียงมานานแล้วเนี่ยผมผมไปที่โรงงานก็ไม่มีเครื่องให้ฟังเสียงนะครับผมก็อยาก
นี่ผมลงทุนไปซื้อเครื่องมาหนึ่งตัวเพื่อรีวิวให้ดูเลยนะ
นี่ ฉีกไปเลย ดูไฟโอ้
ถือว่าแพ็คมาดีมากครับ
ไฟ โอ้มีตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย
ไฟเลี้ยว
เนี่ยมีไฟหลอดไฟเป็น แอล อี ดี นะครับ อืมเดี๋ยวต้องลองเปิดไฟดูก่อนว่าไฟจะเป็นยังไงนะ
ถือว่าก็ packing มาดีมากนะครับห่อเหมือนคูโบต้ามาเปียบเลยครับ
ห่อมาได้แน่นหนานะครับกระดานอัด ทิ้งหมดเลย นี่โอ้เป็นอ่างดำด้วยนะครับ จะมีอ่างสีสีเงินใช่ไหมสีบอลเงินเหรอ
สีบอลกับสีดำ
อ่างสีบอลกับสีดำนะครับ
สีดำสอง
เดี๋ยวดูน้ำมันเครื่องหน่อยเกียรติอะไรเนี่ย
ช้างเอราวัณ
ช้างเอเวอร์ลูป
อ้าวแล้ว
อ่านยังไงเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม เครื่องยนต์ที่เหมาะสมสำหรับน้ำมันชนิดนี้ก็ อี ที เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบห้า หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับผม แล้วก็ อาร์ ที ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนถ้ามัน โอ้ สวยงามครับได้หมูเล่ดำด้วยครับเนี่ย แม่ผมนึกว่าแต่เป็นหมูเล่สี สีบอลเงินนะครับ อืม แหม นี่นะครับผม เป็นบีบีนะครับ หรือว่านกฟ้า
นกฟ้าแล้ว
ระบบหัวฉีดนะครับผม โอ้ดำ เงาเลยนะครับ
ดำทั้งตัวนะ
ขนดำไม่พอเครื่องก็ยังมาดำอีกนะ
เครื่องก็ยังดำอีก
อ๋อนี่นะครับ เสื้อก็มีโค้ดของเขานะครับเนี่ย นี่นะครับน่าจะเห็นกันนะครับ แล้วก็หัวฉีด เดี๋ยวต้องยกมาดูรหัสปั๊มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ่างก็ มีรหัสของเขานะครับเนี่ย เห็นไหม เอ็กซ์ แอล นะครับแต่ว่ามูเล่นี้ไม่มีนะครับผม นะเดี๋ยวดูรหัสเครื่องอีกทีนะครับตอนนี้ก็ยังยกไม่ถนัดนะครับ
มันต้องรอผู้ช่วย
ไหนอะผู้ช่วยไปไหนหมด ผมก็อยากจะฟังเสียงแล้วเนี่ย
แต่ผมจะเบนให้ดูหมายเลขรหัสเครื่องนะ
อ่าดูรหัสเครื่องเป็นหนึ่งห้าเลยนะครับแล้วก็ สองสี่หกแปด แล้วก็รหัสใช้แปดหลักนะครับผม แปดหลักก็สิบล้านนะครับ แต่ว่าไม่ตอกว่าเป็น อาร์ ที หรือว่า อี ที อะไรนะครับตอกก็เป็นรหัสหนึ่งห้าเลยนะครับผม
ผมว่าจริงน่าจะตอกเป็น บี บี นะ
อ่า
จะตอกเป็นรหัสเหมือนกัน
น่าจะทำอ่างเป็นรหัสน่าจะเป็น บี บี นะครับ
บี บี ร้อยห้าอะไรเป็นรุ่น
อืมตัวนี้จะดีๆเลยนะครับผม
หมายใจผมคิดนะผมคิดว่า
อืมเสียแรงตอกไปอีกสองตัวนะครับ
ตอกอีกสองแจ็ค
ก็อืมจะได้เป็น
หมดค่ากาแฟไปอีกหน่อย
<laughs> จะได้เป็น โลโก้ของ ของยี่ห้อนี้ไปเลยนะครับ วัสดุก็ ใช้ถังเหล็กนะครับ อย่างดีนะครับ เกรดหม้อน้ำ เปิดยังไงเนี่ยพี่ มาเปิดฝาหม้อน้ำให้หน่อย
ยก ยกฝา แล้วก็เปิดจ๊ะ
อ๋อครับเปิดง่ายอ่ะ
มันเป็น
โอ้ฝาหม้อน้ำ โอ้ถือว่าวัสดุดีเลยครับเนี่ย เห็นไหม เป็นเป็น เป็นเหล็กหนานะครับไม่ใช่หม้อน้ำเทียมนะครับผม อะไรเนี่ย
โคกโคก
แม่
แต่คอแห้งฮะ
กินด้วยกันครับเพื่อนๆน้ำโคลกนะครับ
โคกน้ำโคกครับ
ไม่ไม่มีผสมนะครับ
<laughs> ไม่ใช่กระท่อมนะฮะ ทีมนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับผม
อือหือ ชื่นใจครับเพื่อนๆ อืม
เดี๋ยวขอถ่ายในชุมชนแป๊บ
ดำนะครับนี่สวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแจ็คอืมนะไม่รู้ว่าแจ็คอะไรนะครับ ไม่มีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่น่าจะมี
ไม่น่าจะมีที่เสียบ ยู เอส บี นะครับโอ้รถใช้ลงโคลนนะครับไม่จำเป็นต้องใช้นะครับผม
ไหน ไหน
ก็ ต้องเอา คันนี้ลงนะครับเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับผม ก็สำหรับหัวตัวนี้ก็เสร็จผมเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ผมมาตัดหน้าเพื่อนๆหมดเลยนะครับ อืม ไป
ตัวแรงในตำนานผมนะครับ
ย่ำนานะครับ ไปย่ำนามาก็ไม่มีล้างเลยนะครับเนี่ยชุบแป้งนะครับ ตัวนี้ก็โครงนกนะครับเพื่อนๆรุ่น เค สิบห้า นะครับ ตัวรอง ก่อนรุ่น เอ็น ที นะครับผมเป็น K นะเป็น K แล้วก็มา เอ็น ที นะครับ ก็ใช้มา กี่ปีพี่หกปีไง โครงเนี่ยเข้าหกปีใช่ไหม เข้าหกปีก็ไม่มีปัญหานะครับยัง ใช้งานได้ดีปกตินะครับผมยังไม่เคยงองแงครับ
ซับจาง
เป็นไรอ่ะ
มีปัญหาอย่างเดียว
งานไม่ค่อยมี
ซับจาง
<laughs> เงินไม่ค่อยมีนะครับ ดึงคนเดียวก็ไหวนะครับผม แม่ ยกเป็นของเล่นไปเลย <laughs> เดี๋ยวมาฟังเสียง คันนี้ตอนสดๆนะครับตอนไม่อยู่ใน บิ่งนานะครับผม โอ้ ยังนิ่งอยู่นะครับผมยังเดินเบาได้นะครับ เสียงยังใสกิ๊กอยู่เลยนะครับ เสียดายนะรถน่าจะเอี่ยมกว่านี้นะครับ ถ้าได้รถ สีน้ำเงินนะเอี่ยมๆใหม่แกะกล่องคู่กับเครื่องบูเบิร์ตนะครับเพื่อนๆผมว่าจะ แจ๋วมากเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ซับไม่ค่อยมีนะครับก็ค่อยๆค่อยๆสะสมไปนะครับผมวันนี้อาจจะมีเครื่องเดี๋ยววันข้างหน้าแล้วก็อาจจะมีโครงนะครับแต่ว่ามีโครงใหม่ก็เดี๋ยวเครื่องก็จะเก่าอีกแล้วนะ <laughs> ต้องเอาทั้งเครื่องทั้งโครงนะครับผม ให้มันใหม่พร้อมกันทีเดียวนะครับ อ่า ดับ อ๋อ อ่ามีเดินเบาโชย
หอมมาเลยได้ไหมเนี่ย
มูเล่เหรอจะไปทำอะไรอ่ะ พี่กึ่งแล้ว
ใส่ตัวนู้นเลยดิ
มูเล่ไปใส่อันนี้ อันนี้เหรอ ทำไมอ่ะ
โมเลโมเลโก้งนะ
วินน่ะเหรอ
วินน่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่โมทวง
อ๋อก็เอาไปดิเออพี่ก็เอาไปดิ เพราะว่าเขาไม่มีวินมาให้นะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม ได้อยู่แล้ว อ่ะก็รอขันน็อต สี่ตัวนะครับผม ก็มีทีมงานนี่ครับของวัดไผ่ศรีลุนนะครับ
บ้านบ้าน
อ้อ บ้านไม่มีวัดเหรอ
ไม่มีวัด ยังไม่ไปวัด
อ๋อนึกว่าแต่ที่ทางเข้าเลี้ยวมาไม่ใช่วัดใช่ไหมเป็นชุมชนบ้านไผ่ศรีลุนอ๋อ
ไม่ใช่ หมู่บ้าน
หมู่บ้านไผ่ศรีลุนนะครับ เดี๋ยวรอ
อ่าแต่ติดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นะแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆไหนพี่เราลองหมุนใหม่ดิ
เติมน้ำมันแล้วไง
ลองหมุนใหม่
เอายางแล้ว
ลองลองทำท่าหมุนสักแป๊บดิ
ถังน้ำมันหล่อปั๊มเลย ครับ
ลองหมุนในสักรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวฟังเอานะครับเพื่อนๆเหมือนกับว่าฟิตมากเลยครับ
ต้องใช้วัสลีน
แต่ว่ายังไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวต้องรอเติมน้ำมันเครื่องนะครับ
ฉีดยันมันยันมาเลย ไหนน้ำมันเครื่อง เอาน้ำมันเครื่องมาเติม แบบนี้นะครับ
ไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพื่อนๆก็จะเติมน้ำมันเครื่องรอเลยนะครับ มันเอียงไปแบบนี้ เอียงนิดนึงไหม ให้ขยับให้ตรงๆก่อนนะครับ
เลยละเลยละ ไม่
ก็น้ำมันเครื่องก็จะประมาณ
เออก็ทำงานทำการกันอยู่เนี่ยไปดูนกนกฟ้าเปล่าอยากเห็นนกฟ้าเปล่า
สามลิตรเกือบเกือบเกือบสามลิตรนะครับ เดี๋ยวต้องเติมในนี้แล้วก็ในกองด้วยนะครับ
อ่ะพี่เอามาเนี่ย เออเอามาแล้ว
อ่า แวบเติมน้ำมันไปแล้ว
เออเออเออ ตอนพี่ดิเอาเอ๊ะ ปูอะไรอะลูก
ที่อยู่ในคลองอ่ะ
เหรอ
ได้ยังยังเติมอีก
เติมครับ
อ๋อ อืมโอ้ แน่นมากเลยนะครับ
มีผ้าคีริ้วไง
ดูไม่ออกไง
เสื้อเจ้าของ
เออ
นิดหน่อย
โอเคไหม
นิดหน่อย
เติมอีกอ๋อ แล้วก็จะล่อไปในกองนิดนึงนะครับ
ใส่ไปในท่อนี้
ก็มีคอมเมนต์มาถามว่าในกองมีน้ำมันเครื่องปกติไหมพี่ก็ ปกตินะครับผมเพื่อนๆเพราะบางคนก็ไม่รู้นะครับต้องใส่กันพวก
แต่ถ้ามีไอ้จกไม่ปกตินะฮะ
เครื่องกู
ต้องมีฝุ่นสักหน่อยกันดักฝุ่นนะครับเพื่อนๆ
แสดงว่าเป็น มันจะเหมือนเครื่องช่างเอกอะ
จริงไหมนะ
อ้าวมันอยู่ในถ้วยน่ะ
เน่า
เน่า
นี่นะครับ ใส่ล่อไปนิดนึงนะครับ
แล้วพอยกแล้วเอาขึ้นเลย
อ่ะ
สารเอาแก้วหลบก่อน
อ้าวไม้หัก
<laughs> ไม้หักแล้ว
เหรอ เออ
อือ
ใช้พอได้แล้ว
เอาของไทยอ่ะ
ไม้หักไปเลยนะครับ
โทรไปบอกช่างใหญ่เลยนะบอก
ไม้หักไปแล้ว
เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม้หัก
ไปเจอช่างเทพด้วยอ่ะ
ก็อันนี้ก็จะยกขึ้นรถไปเลยนะครับ บอกแล้วว่าอย่าสตาร์ทนานไปไงเราร้อนมือเลยตอนนี้
เออมันก็ไม่ได้อะ
ไหวไหม อ๋อไหวนะครับ
ตัวแรงผมเลยนะครับเนี่ย
อันนี้ก็
ดันเข้าไปดีๆ
ได้สายสิญจน์ก็ยังอยู่นะครับเนี่ย
ไม่ต้องแกะนะ
ได้ <laughs> ได้เจ็ดสีนะครับ
ไม่ได้ไม่ยานางโดด
<laughs>
ไอ้ทีที่กูหนักนะ ไม้ขนาดไม้ยังไม่ทนแล้ว
ก็
โอ้ย
เฮ้ยอะไรหลุดกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บไปเลย
เอ็มนี่หน่อย
เอาไฟเขาโอ้ยเอ้ยเฮ้ย
ระวังไฟท้ายผมแตกนะ
โอ้ยโหไม่ห่วงไฟหน้ารถเลย
<laughs> ก็ <laughs> ค่อนข้างจะหนักนะครับเพื่อนๆ
ไม่ค่อนข้างจะหนักกันหนักจริงๆเลยครับ
<laughs> หนักเลยใช่ไหม
มันจะหมุนได้ลิ้นยกไอ้เนี้ย
เฮ้ยจับท่อเลยยกท่อเลย
อ่า
แขนลงให้ดี
หืม
อือ
หนักกว่าตัวเมื่อกี้ว่ะ
หือหนักกว่าตัวเมื่อกี้เหรอ
เอาหน้าเข้าได้ปะ
โอ้โห เหมือนจะเหมือนจะโอ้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  โอเคไหม
ยกห่างไว้
ยกเหรอ
ยกยก
หนึ่งสอง
โอเค
ยกหางขึ้น
สามต่อยกห่างไว้
ยกไว้ยก
อือหือ
อ๋อ
ก็ถ้าไม่มีลอกก็จะลำบากแบบนี้แหละครับ แหม แจ่มแจ๋วเลยนะครับผมเนี่ย เสียดายนะหางไม่ได้ล้างทำความสะอาดสักหน่อยนะครับผม
โอ้เบาอยู่เลยว่ากดอ่ะ
แล้วมัน
เบา
อืม
ทำไมไม่อยู่กับที่ล่ะ
ที่หางมันยาวอ่ะ ฐานน่ะแขนน่ะ ล่างได้ใส่แหวนป่ะ
ไม่ได้ใส่
น็อตเท่านี้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปน็อตมันผูกไปแล้ว
ล็อกแล้วนะครับ
อะไรเกม
ไม่เปลี่ยนน็อตไง
เดี๋ยวค่อยไปซื้อเปลี่ยนทีหลัง
อ๋อ ใช้น็อต
ไปซับข้อโซ่อะ
นี่ใช้ไปนู่นแหละไปพันไร่แหละสลักที่อยู่ก็
ขันยากนะครับ เหลือใส่วินนะครับผม
ตัวรถอ่ะ
ใส่มูเล่หน้า
นะฮะ
ห้านะครับเพื่อนๆ
ไปของกูช่าง
ก็เดี๋ยวลองอ่าเดี๋ยวจะมาจับกับแซดทีนะเพื่อนๆประมาณวันเสาร์นะครับก็กดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนะครับผม
ช่างเจ็บคอใส่หน้าห้าครึ่ง รอผมด้วยนะ
<laughs> กดกระดิ่งของช่องสายทำมาหากินด้วยนะครับ
ดูช่องคนโคกแล้วก็ต้องมาดูช่องผมด้วยนะ
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวผมจะมาวัดกันให้เห็นเลยนะครับโครงนกกับ แซดทีหนึ่งห้าแล้วก็นกฟ้าหนึ่งห้านะครับว่า
ขับโดยช่างเอกนะ
ใครจะเด็ดกว่ากันนะครับผม เนี่ย
เอาเป็นว่าใครจะลงโหลไม่กินมากกว่า
แล้วก็อีกสามปีนะครับผมก็จะมาถ่ายครั้งหนึ่งนะครับว่า คันไหนอยู่นะครับ
ไม่อยู่สักคันก็ขายหมดเลยเยอะ
โอ้โหต้องสาม
<laughs> หรือว่าจะอาจะเข้าลงจำนำหมดแล้วก็ไม่รู้นะ
เศรษฐกิจอย่างนี้ก็เผื่อจะจะไม่อยู่
เติมน้ำนะครับ อ๋อผมรู้แล้วครับเมื่อกี้ทำไมผมเปิดฝาไม่ออกนะเพื่อนๆไหน นี่นะครับต้องดึงสลัก ตัวนี้นะครับเมื่อกี้นี่มันจะมาประมาณนี้นะครับผมเนี่ย แล้วเราก็เปิดสลักตัวนี้นะ นะเหมือนกับว่าเขาจะ safety มาให้นะครับ เวลา หม้อน้ำมันร้อนจะจัดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้ปุ๊บ เนี่ยเปิดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะฟูขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เราถึงจะเปิด ฝาออกได้นะครับ ถือว่า เป็นความคิดที่ดีนะครับถือว่า safety มาให้ในตัวนะครับผม โอเคเยี่ยมมากเลยนะ
เติมน้ำมันไหม
เติมนี่พี่ มาใส่รอเย็นไง
ไม่มี
มีปะล่ะอ๋
เขาไม่มีมาให้อ่ะ
อเดี๋ยวค่อย ซื้อมาใส่นะครับ หล่อเย็นนี่ต้องมีนะครับผมสักประมาณสองฝานะครับ กอง
มันจะหกไหมเนี่ย เดี๋ยวเครื่องเขาจะเปื้อนเลย
อืมเครื่องจะเปื้อนน้ำมันซะแล้ว
โอ้ยบีสิบด้วยอ่ะ
โอ้ไซส์ บี สิบ ด้วยตายแล้ว
อันนี้เป็น บี สิบ นะครับทดลองให้ใช้นะฮะว่า บี สิบ ก็ใช้ได้นะ เพราะตัวนู้นใช้ บี สิบ มา กินน้ำมันดีไม่ค่อยได้ ถ้าเรากินน้ำมันดีรถมันจะแรง
ใช้บีสิบ นะครับเอาเอาไปเลยทดลองไปเลยนะครับเพื่อนๆว่าอ่า
ทดลองเลยนะครับถ้าพังก็ เดี๋ยวศูนย์เขาเกมให้ครับ
ถ้าพังก็ ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดว่าใช้ตัวนี้นะเราไปใช้น้ำมันดีเซลธรรมดานะครับถือว่า แรงมากเลยนะครับเพราะ บี สิบ นี่เป็นน้ำมันเกรดค่อนข้างต่ำนะครับ
นี่ก็ บี สิบ ก็ยังแซงพูดแล้วจะหาผมคุยนะ
เอาเร็วๆเข้าเถอะคนรออยู่นะเมื่อไรจะปล่อยไก่สักทีเนี่ย
พี่ดินโอ้
อ่ะแถมนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ สติกเกอร์นะครับผมก็กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ ความเร็วรอบที่กำหนดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับผม นี่นะอ่านเอาเองนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ทุกๆหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับ
ดูกำลังที ก็ตัวเนี้ย ให้ดูกำลังทันทีก็ตัวเนี้ยที่เขาบอกมึงให้ดูที่ฝาครอบ
ปลักถ่ายน้ำมันเครื่อง
ทำไม
ที่เขาบอกว่า
วัสดุที่ใช้ก็
ที่ให้มึงดูไอ้ตัว แซด ที อ่ะไอ้ความเร็วสองร้อยรอบปริมาณช่วงชักอะเท่ากันไหม
เก้าพัน
เท่าไหมเท่ากับตัว แซด ที ไหม
โอเคนะครับ
ก็สองพันสี่
เออ
ก็สองไม่ได้สองพันสี่
โอ้ งาน
อืมแน่น ครั้งแรกนะครับจะติดไหมทีเดียวเนี่ย ก็โอเคนะครับ เสียงข้างในก็จะประมาณนี้นะ อ๋อรอบมาไวอยู่นะครับผม รอบมาไวนะครับ ก็เดินเบาก็โอเคนะครับ
ทำไมมันไม่หอบ
แต่ว่าไม่หอบนะ ยังไม่หอบนะครับผม
นะ
ลองเปิดไฟให้ดูหน่อย อ๋อติดนะครับแล้วก็อ๋อตรงนี้จะเป็นสีส้มนะครับ เป็นหลอดไส้นะครับไฟก็ แจ่มอยู่ครับแจ่มอยู่ เร่งสักหน่อยไม่ได้ไง อ๋อ
ให้ปั๊ม
อ๋อเอาให้ปั๊มทำงานก่อนนะครับเพราะว่า เครื่องยัง ให้น้ำมันไปเลี้ยงปั๊มดีๆก่อนนะครับ
มาแล้ว
อ่าเริ่มมาแล้วครับเริ่มหอบแล้วนะครับ สตาร์ทแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วครับเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้ลงนาเลยอ่านี่หอบแล้วนะครับ หอบไหมหอบแต่ว่ายังไม่ยังไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวต้องรอสักพักหรือเปล่า อ่าลองเร่งสักนิดนะครับ รู้สึกว่ารอบจะมาไว พอสมควรนะครับ ก็เริ่มหอบแล้วนะครับผมเพื่อนๆ นี่นะ พี่อย่ายกตีนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะว่าเอา <laughs> นี่นะครับ
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะว่าปั๊มยังไม่ได้ทำงานนะครับ อ๋อโอเคนะ นะ เดี๋ยวต้องรอวัน อีกประมาณสองวันนะครับวันสองวันนะครับเดี๋ยวจะได้ลงโคลนนะครับผม ก็ฝาก ติดตามไว้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้ดูว่าจะสุดแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ